สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ วันนี้นะคะจะไปไหว้พระกันสามวัด วัดแรกที่เราไปก็คือเป็นวัดที่มีชื่อว่าวัดป่าแดดพระพิฆเนศนะคะ วันนี้เป็นทริปทำบุญนะคะ ก็คือเราลงเครื่องมาจากเมื่อคืนแล้วเราก็นอนคืนเดียวแล้ววันนี้เราก็ตะลุยเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแรกแล้วนะคะ มีชื่อว่าวัดป่าแดด แต่เข้าไป สวยมากเลยอ่ะ อุ๊ย สวยแบบสวยเลยอ่ะ เฮ้ย เหมือนมันผสมความเป็นแบบ ไม่รู้มันคืออะไรบ้าง แต่ว่าเหมือนแบบ จิตรกรรมเป็นแบบ ไม่อยากพูดไม่รู้พูดได้หรือเปล่า แต่สวยมากเลยอ่ะ ขอพรไปพร้อมๆกันนะคะ ไหว้เสร็จแล้วนะคะ รู้สึกดีอะ รู้สึกสงบมาก จริงๆ แต่ว่าต้องมีเขาให้ไปไหว้ตามจุดต่างๆ อันนี้คือจุดแรก เดี๋ยวไปดูจุดที่สองกัน ดีอะ มันไม่หนาวมากหนูชอบ อากาศปกติมากเลยตอนเนี้ย ที่เชียงใหม่ องค์พญานาค องค์พญานาคสีขาว สาธุสาธุ เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกัน เราจะมาเขียนชื่อบนเทียนนะคะ
ศรัทธาสาธุชนได้เดินทางมาสู่จังหวัดเชียงใหม่ และมาสู่ของเรา
แล้วก็มาต่อกันที่วัดที่สองนะคะ หนูจำไม่ได้ว่า น่าจะเป็นวัดที่ชื่อว่าวัดถ้ำเมืองอ่อนนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ ขึ้นมาบนเขา ก็คือมาวัดนี้หนูตั้งใจจะมากราบเอ่อองค์พญาอันตนาคราชนะคะ แล้วก็เป็นวัดสุดท้ายนะคะ เป็นชื่อว่าวัดพระธาตุดอยคำนะคะ ก็มาไหว้เทพเจ้าทันใจ เย้